ได้บอกไอ้
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเลี้ยงข้าว
พ่อเขมจะเลี้ยงเด้อค่ะเด้อเพราะว่าพ่อเขมนั่งอยู่หน้าโต๊ะหมู่นั่งอยู่หัว
ตัวหลอกตัง
อืม
โต๊ะหมู่แล้วก็
ก็อยู่หัวโต๊ะ
อายุหลายกว่าหมู่ก็ต้องออกหลายกว่าหมู่ค่ะ
พ่อแหลมได้หลายกว่าหมู่
มันรูดบัตรได้ไหม
ได้ครับผม
เป็นบัตรอันนี้นะ travel card นะ
ลองดูกันตัว
เขาดูกันยังไง
ผม
เท่าไหร่
ข้างล่างนะ
หนึ่ง
ไอ้มักมักกลัว
ทั้งหมดเท่าไหร่หมื่น
หนึ่งหมื่นสองร้อยสามสิบ
เห็นไหมบอกแล้วสองพันกว่าบาท
เยน สองพันกว่าบาท
สองพันเหลือหมื่นเนี่ย
ใช่
ว่าไม่แพง
อย่าว่า
จริง
ถ้าถ้าฮ่องกง
ก็เนาะสองพันกว่าบาทเนาะ
ก็ตอนนี้มันยี่สิบยี่สิบสามก็น่าประมาณสองพันกว่าครับ
อืม เห็นปะ
อืม
แม่
เพราะว่า rate มัน
ถ้าจะเป็นฮ่องกงนี่
ถ้าฮ่องกงนี่ไม่ต่ำกว่าห้านะ
เพราะว่า rate มัน
ใช่
rate มันสูงครับ
เราจ่ายกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจ่ายไปก่อน
มี
เดี๋ยวถ้าเสร็จเข้าไปจ่ายก็ได้ครับเพราะว่ามันต้อง
อ๋อต้องไปสแกน
ตรวจตรวจด้วย
อ๋อแล้วค่อยไปเคลียร์กันในห้อง
บัตรอิออน
เราถึงจะเข้าไปในห้อง
บัตรอิออน บัตรอิออนได้ไหมบัตรอิออนจ้ะ
บอกว่าจะไปเคลียร์กันในห้องเพราะว่า
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยจ่าย
วัดโจไปกินอาหารญี่ปุ่นดิ
อยู่ข้างบนครับเดี๋ยวก็ลงมาเมื่อกี้ก็จะมานั่งกินนี่แหละ
อยู่ข้างบนครับผม
ครับ
ทีนี้เขาอยากไปลอง
อันนี้ขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งคร
ค่ะพ่อ
ับ
เอ๊ะ
เขมแม่พีชสิขอบคุณแม่
โอ้ขอบคุณแม่พีทขอบคุณแม่พีท
ขอบคุณคุณแม่ค่ะ
พีช
ได
ยาดมครับ
้
อันนี้อะไรเนี่ย
แต่ว่าถือใจนางค่ะค่ะ
ถูกใจอีหลีพ่อก็แซ่บพ่อสิเติมกินอีกอยู่อีหลีเพิ่นเอามาเติมให้มันได้กิน
มีเจียวหอมเหรอ
ฮะ
เห็นไหมป้าเขาบอกว่าไม่
ไม่หอม
น้ำชาแซ่บๆกินอีกจักบาทก่อนพี่น้อง เอาบ่พ่อเอกเอาไหมน้ำชาพี่น้องน้ำชามันแซ่บมันหอม ครับ อาหารไทยครับผม
แล้วเราจะทำอะไรต่อย่างค่ะ
ขอบคุณนะครับ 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 ขอบคุณหลาย ๆ ครับอ้ายครับ
ครับครับเกม
นะพี่อ้ายอิหยังครับนี่พี่
ซิดครับซิด
พี่สิทธิ์นะครับคนขอนแก่นครับผม
ครับ ครับมัน
บ้านอยู่ขอนแก่นนะครับ เปิดอาหา อ่า ละไอ้อันนี้คือร้านอาหารไทย
อาหารไทยอยู่อิออนนาริตะครับ
เนี่ยนะครับผมอยู่นาริตะสนามอันนี้สนามบินเนาะอ้ายเนาะ
ครับที่ใกล้สนามบินนาริตะ
อ๋อนะครับ เต็มโต๊ะครับพี่น้องครับนะครับจ่ายหมื่นหมื่นกว่าเหรียญโอ้หมื่นกว่าเยนหนึ่งหมื่นเป็นเงินไทยก็สิประมาณสองพันโอ้โฮพู้นน่ะรูปในหลวงเรา
อันนี้ปี๊บได้ไหมครับ
นะครับขอบคุณครับผม
ไอ้หนูไทยกินนิดนึง
ครับ
ใช่
บินบินอันนี้
เห็น
เห็นไหมมันใช้บัตรนี้ทีเดียวจบออก
ฮะ
บัตร Travel Card
โอเค
อันนี้ของธนาคารกรุงไทยนะครับ ขอบคุณแบงก์กรุงไทยด้วยนะครับ
เอ่อ
หันหลังไม่ได้เพราะว่ามันมีเลขบัตร
ไม่ไม่ใช่ไม่เอาเลขบัตรเดี๋ยวจะหยอดทิปไง
เออ
อ้าวพ่อขอบคุณมากครับ เดี๋ยวไว้มาเที่ยวใหม่นะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เขาไปออนทัวร์อ่าห้าวัน
ว่าเข้าไปโตเกียวยินมอ
อะไรนะครับ
แมนครับ
ว่าติดจองเนาะร้านเนาะคืนวันที่อะไรนี่เหรอ
เดี๋ยวหนูดูเข้าไปดูก่อนแป๊บ
เพราะว่า
วันที่ห้าอิหยังเกาะร้านกินบัวอิหยังเกาะ
วันที่ห้าร้านนิวบัวอาซาฮิ
เออ
ด้วยโตเกียวเลยครับ
วันที่หกนิวสยาม
โตเกียว
โยโกฮาม่า
ชินชินญี่ปุ่นเหรอครับ
วันที่เจ็ดอยู่ที่ร้านมุมปากโตเกียว วันที่แปดอ่าตลาดไทยญี่ปุ่นนาริตะช่วงบ่ายสอง แล้วก็ชินจูกุวันที่แปดครับ ตอนห้าทุ่มร้านยิ่งรักษณ์
อ๋อร้านยิ่งเออร้านยิ่งรักเดี๋ยวอาจจะพอกันครับ
ครับ ได้ขอบคุณครับไปให้กำลังใจกันขอบคุณครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ ไปไสเบิดล่ะ ไปไสเบิดล่ะ
กินแล้วหนีเว้ยพวกนี้ ไม่ไหว
เข้าห้องน้ำ
หมดเลยพ่อ
เข้าห้องน้ำ
เหลือแล้วสองคน
ห้องน้ำหรือเปล่า
เขาขึ้นไปข้างบนหมดอ่ะ
เอ้ยนี่พี่ พี่ไกด์แกนั่งกินอยู่นี่
อ๋อ นี่ไง
นี่นี่มานี่เขาอยู่นี่ เขามีไอติมนำบ่แม่นบ่ว่าหั้นคือบ่พากินไอติม
นางก็ชวนไปกินอยู่แล้วแหละ
อืม เสื้อผ้าอยู่ไสอะอยากได้เสื้อผ้า
นี่ไงเต็มไปเบิร์ด
เฮ้ยซื้อเสื้อหน่อย ซื้อเสื้อหน่อย
ปะ
ซื้อเสื้อไปใส่ร้องเพลงหน่อย
ปะไปดูเสื้อดูรองเท้า
พอไปซื้อเสื้อก่อน ไปดูเสื้อดูเกิบก่อน
อุ้ยพ่อเขมบอกว่าจะซื้อให้ฟรีเหรอเอาอุ้ยอันนี้กันว่าแต่ของฟรีแท้
พี่น้อง
แล้วพ่อเอกตอนนี้เราอยู่ที่ห้างอะไรนะ
พี่น้องเดี๋ยวอั่น
อีออนมอล
อีหล่าอยากได้หยังเดี๋ยวผมสิซื้อให้พี่น้องจั่งเอาคืนให้ผมเด้อพี่น้อง
อีออนบัน ไม่หนูหนูบ่อยากได้หยังน่ะ
ที่นี่ไงของ
อุ๊ยนี่ไง
หนู
นี่ไง นี่ไง
เอ้ยไม่ใช่ยูเหมือน Uniqlo เลยอะ
แพงบ่เนี่ย
แท้
แมนอุ้ยแท้สิ
หมีตัวละสอง
รู้
สองพัน
อันนี้ใส่ไม่ได้เหรอ สีเสื้อผ้าเขา earth tone
มี
ไปเถอะ
ดีมาก
เอาไปไหนอะก็นี่ไง
ก็นี่ไงเสื้อผ้าเลย
เออ นี่ไง
อ๋ออ๋อจะเอากระเป๋าไม่ใช่เหรอลูก
เสื้อผ้าผู้ชาย อุ๊ย เสื้อสีขาวนี่สวยสวย
เดี๋ยวแล้วก็เอาเงินกลับบ้านเยอะเลยนะเป็นกระเป๋า
เอาเสื้อมาบ่ครบ
กระเป๋า
เอาเสื้อมาบ่ครบมื้อบ่ครบงานพี่น้อง นับเสื้อมาเจ็ดมื้อ นับเสื้อมาเจ็ดมื้อลืมคาวว่ามัน
โอ้
มันมีกลางคืนพร้อม
ย
มีกลางวันนำ
ว่าเฮาแหมวันนั้นก็ อืมเอ้ย ให้ดูไม่ได้
ดูได้
มันหลุด
ไม่หลุด
ไม่ได้ ความลับกับผู้จัดการมาเดี่ยว
พี่น้อง
อุ๊ย
อุ๊ย
มันไม่มีของผู้ชาย
อมอิหยังส่งมาให้เบิ่ง
ออเขาบอก เอาให้ออดูหน่อย
ปะปะไปเบิ่งเสื้อ
อืม
ไปเบิ่งเสื้อเร็วเร็วจักหน่อยบอสโจลงมา
มันก็พอกับพอเนาะเรื่องผู้สาวผู้ชายพอเบาได้ก็เบาเด้อ
บอกไผลูก
ไปหม้องใดก็เอาผู้นั้น
บอกไผลูก
เปลี่ยนคนละมื้อสองมื้อสองมื้อก็เปลี่ยนเดือนหนึ่งก็เปลี่ยนไปยี่สิบคนพู้น
บอกไผ เออ นั่น
พอซะก่อนแหน่อะบัดเดียวรู้จักเฮ็ดงานแหน่
เออ
เดี๋ยวพ่อถ่ายคลิปลูก
เออ โอ้โหโอ้ย
ออกซื้อเลย
เออ
ถ่ายคลิป
ซื้อเลย
ไปจะดูเสื้อไหน มันมีร้านนี้กับร้านนี้
เอ้า ผู้จัดการมาเดียวฟังเอาเด้อ ไหนมีกี่ร้าน
ไม่มีเจ้าของแท้
เอา เรามีแต่ของแท้อย่าพูดอย่างนั้นเขาจับเราด้วยที่นี่เขาส่งของปลอมก็ได้
อยู่นี่ก็มีแต่ของ อุ๋งอิงว่ามีแต่ของแท้เขามีแต่ของ
นี่ไงเสื้อ
นี่ไงเสื้อนี่ของอะไรเนี่ย นี่ก็สวย
ป๊าด อันนี้ชุดผู้หญิงตัวนี้
ที่แรก
อะไรอะ
แลกเงินไง
อ๋อ ที่แลกเงิน เอาจักหน่อยบอสลงมาเดะนี่ ไปเข้าร้านแรกดูป่ะ อันนี้ของผู้หญิง
ปะเขาจะไปดูนู่นหนู
นี่ จักหน่อยบอสลงมา เหลือสิบนาที
เหลือสิบนาทีแล้วเวลานั่งแต่งหน้า
เออ ใช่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 
เนาะดีดิ
แล้วเวลาเก็บฝนน่ะ
อุ้ยอยากมีแฟนอยู่ญี่ปุ่น
อีหล่าซื้อหมอนนี่ยามเมื่อมันจั่งบ่ปวดคอลูก นี่แหม
ป้า
โอ้ย คือบ่พี่น้องนี่ ใส่ร้องเพลงนี่ โอ้ ข้อยเอาเสื้อมาบ่ครบ ข้อยสิเฮ็ดจั่งใดน้อเนาะ
สามพัน
เห็นเพิ่น เห็นเพิ่นทักมาอยู่ว่า
อ๋อ
ของอยู่นี่บ่แพง
เขาบอกว่า
แม่นบ่
เอาสั้นๆพอ จะด่าเขาไป
ซื้อเสื้อไปใส่
ชอบเนาะ
อ๋อ นี่ไง ตายบ่
เนี่ยกางเกง
เอา
นับเสื้อผิดมื้อ
สองร้อยกว่าบาท ไม่แพงด้วยนี่
บ่แพงถูกๆเลย
เอาส่งรูปมาอีกแล้วดูดิ
อันนี้ชุดนอนเหรอ ชุดนอน เอาพ้อคลิปต่อไปพี่น้องเดี๋ยวข้อยหาซื้อเสื้อ อั่น ไปใส่ ข้อยเอาเสื้อมาบ่ครบมื้อ
นี่เดี๋ยวมวงลูกเสือนี่
เอาหมวกลูก เออ
หมวกเนียนนาลี
เอาวันทยาวุฒ
เนียนนาลี
เอาฝั่งนู้นน่ะวันทยาวุฒ
อ๋อหมวกเนียนนาลีตัวนี้
เออคือใส่แล้วเขาห้ามคืน
อุ๊ย กมลชัยตัวที่สอง
ไหน
ห้ามถ่ายรูปลืมบอกเรา
นี่มาดู กมลชัยตัว อี <laughs> เมื่อยนำลูก
พี่เขมสวยไหม
เออ ไม่ถ่ายบอกไม่เคยกินไปอะ
สีสวยอะ
ไส
เอาใครอ่ะ
เอ้า
ขอห้ามถ่ายรูป
พ้อคลิปต่อไปครับพี่น้อง <laughs> คลิปนี้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ
อ๋อใส่.